สถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ 0819153786 ต่อไปนี้เสนอรายการ อะกีดะฮ์
โดย อาจารย์หะดีษ บุญมาเลิศ
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติความเมตตาความจำเริญนะครับจากเอกองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้โปรดประสบกับพี่น้องทุกท่านนะครับ พี่น้องครับ ย้ำกับพี่น้องอีกครั้งนะครับว่าสิ่งที่เรานั้นกำลังเรียนกันอยู่นะครับนั่นก็คือการ ศรัทธานะครับในเรื่องของหลักศรัทธาซึ่งมี6ประการนะครับณตอนนี้เราอยู่ในเรื่องการศรัทธาต่อบรรดารอซูลนั่นเอง พี่น้องครับ หัวข้อต่อมานะครับที่เรานั้นจะทำการพูดคุยกันนั่นก็คือคุณสมบัติพิเศษของบรรดานบีและบรรดารอซูลนะครับบรรดานบีและบรรดารอซูลนะครับพวกเขาเหล่านั้นคือบุคคลผู้ที่มีจิตใจสะอาดบริสุทธิ์นะครับเป็นผู้ที่มีสติปัญญาอันดีเลิศนะครับเป็นผู้ที่มีอีหม่านที่เข้มแข็งและมีความมั่นคงเป็นอย่างยิ่งนะครับมีกิริยามารยาทที่ดีมีจรรยามารยาทที่งดงามนะครับเป็นบุคคลผู้ที่มีศาสนานะครับในตัวในหัวใจอย่างสมบูรณ์แบบเป็นบุคคลผู้ซึ่งมีความเป็นผู้นำนะครับมีความเป็นบ่าวที่ดีที่สุดของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาซึ่งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงเลือกสรรพวกเขานะครับด้วยกับคุณสมบัติพิเศษดังต่อไปนี้นะครับหนึ่งก็คืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เลือกสรรเหล่าบรรดานบีนะครับด้วยกับการประทานวะฮีและสารแห่งอันอิสลามให้แก่พวกเขาโดยที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับได้กล่าวนะครับว่า อัลลอฮุยัสตอฟีมินัลมาลาอิกะติรุสุลัม วะมินันนัสอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้คัดเลือกบรรดาทูตจากหมู่มาลาอิกะฮ์และจากมนุษย์นะครับอินนัลลอฮะซะมีอุมบะซีรแท้จริงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาคือผู้ทรงได้ยินผู้ทรงมองเห็นนะครับและอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้บอกต่อนะครับว่ากุลอินนามาอานะบะชะรุมมิสลุกุมจงกล่าวเถิดมูฮัมหมัดว่าแท้จริงฉันนั้นเป็นเพียงแค่สามัญชนคนธรรมดาเช่นพวกท่านยูฮาอิลัยยะอันนามาอิลาฮุกุมอิลาฮูวาฮิดโดยมีวะฮีบัญชาใช้แก่ฉันว่าแท้จริงพระเจ้าของพวกท่านนั้นคือพระเจ้าองค์เดียวเท่านั้นนะครับ ดังนั้นครับพี่น้อง ผมจึงเน้นย้ำนะครับว่านบีเองก็คือมนุษย์เช่นกับเราแต่สถานะของพวกเขานั้นสูงส่งกว่าเรานั่นเองนบีครับพวกเขาเหล่านั้น ต่าง เป็นผู้ที่ถูกปกป้องนะครับให้พ้นจากบาปให้พ้นจากความผิดเมื่อนบีนะครับได้กระทำความผิดบาปสิ่งหนึ่งสิ่งใดนะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะรีบประทานวะฮีมาทำการกล่าวตักเตือนกับนบีนะครับจนนำไปสู่การปรับปรุงเปลี่ยนแปลงและแก้ไขนะครับ ซึ่ง พี่น้องครับ มีหลายต่อหลายครั้งนะครับที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเองนะครับ ด้วยกับความเป็นมนุษย์ของท่านท่านนั้นอาจที่จะ ทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดนะครับที่เรียกได้ว่าเป็นการพลาดแต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์นั้นก็จะทรงส่งวะฮีนะครับประทานโองการมาปกป้องท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอยู่เสมอสิ่งดังกล่าวนี้นะครับมันเป็นความเชื่อของชาวซุนนะห์นะครับเป็นหลักการศรัทธาของชาวซุนนะห์บุคคลผู้ที่ ประกาศยืนยันอย่างชัดเจนนะครับว่าไม่มีพระเจ้าอื่นใดที่สมควรแก่การถูกอิบาดะห์นอกจากอัลลอฮ์และท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นคือศาสนทูตของพระองค์เรานั้นจะต้อง ประกาศอย่างชัดเจนนะครับและเชื่อมั่นอย่างปราศจากซึ่งความเคลือบแคลงใจความสงสัยใดๆนะครับว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นคือบุคคลหนึ่งนะครับผู้ที่ได้รับการปกป้องให้พ้นจากความผิดบาปนะครับหรือที่เรียกว่ามะซูมนั่นเอง อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับได้กล่าวนะครับว่าวันนะจมีอิซาฮาวาขอสาบานต่อดวงดาวเมื่อมันคล้อยตกลงมามาดอลละซอฮิบุกุมวะมากอวาสหายของพวกเจ้าหมายถึงท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเองนะครับอัลลอฮ์บอกว่าไม่ใช่บุคคลผู้ที่หลงผิดนะครับ วะมายันติกุอานินฮาวาและมิได้พูดสิ่งใดตามอารมณ์ตามอำเภอใจนะครับอินฮุวะอิลลาวะฮยุยูฮานะครับ สิ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้ทำการพูดนั้นไม่ใช่อื่นใดนะครับนอกจากเป็นวะฮีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเท่านั้นอัลละมะฮูชะดีดุลกุวา นะครับ ผู้ทรงพลังอำนาจมากมายนะครับได้ทำการสั่งสอนเขานั่นเองนั่นก็คือญิบรีลนะครับดังนั้นนะครับให้พี่น้องมั่นใจได้เลยนะครับว่า สิ่งใดก็ตามนะครับที่เรานั้นได้รับรู้ได้ยินจากหะดีษได้ยินจากซุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้รับรู้ถึงการกระทำการปฏิบัติของท่านให้พี่น้องมั่นใจได้นะครับว่าสิ่งต่างๆเหล่านั้นมันคือวะฮีมาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาท่านนบีนะครับไม่ได้พูดสิ่งนั้นด้วยกับอารมณ์ด้วยกับความรู้สึกของท่านเองนะครับเหมือนพวกเรานะครับที่บางครั้งนะครับเรานั้นอาจที่จะพูดอะไรตามอำเภอใจของเรานะครับเรานั้นอาจที่จะพูดอะไรนะครับเพื่อเป็นการรักษาผลประโยชน์ของพวกเราหรือของบุคคลอันเป็นที่รักนะครับแต่สิ่งดังกล่าวนี้มันใช้ไม่ได้กับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เพราะทุกสิ่งที่ท่านนบีนั้นได้กระทำทุกสิ่งที่ท่านนบีนั้นได้พูดนะครับมันคือวะฮีมาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งสิ้น ประการต่อมานะครับไม่มีการสืบทอดในมรดกต่างๆของพวกเขาหลังจากที่พวกเขานั้นได้จบชีวิตลงนะครับมีรายงานนะครับจากท่านหญิงไอชะห์ซึ่งนางนั้นนะครับได้กล่าวว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวนะครับว่าลานูรอซูมาตารอกนาซอดะกอฮ์ พวกเราไม่มีการสืบทอดในทรัพย์สินต่างๆและสิ่งที่เราทิ้งไว้ที่หลังนะครับหลังจากชีวิต เป็นการซอดะกอฮ์ทั้งสิ้นนะครับ ประการต่อมานะครับบรรดานบีและบรรดารอซูลเองนะครับ มีการหลับมีการนอนนะครับแต่เป็นการหลับเพียงแค่ดวงตาเท่านั้นแต่จิตใจของพวกเขาเหล่านั้นไม่ได้หลับตามไปด้วยนะครับซึ่งสิ่งดังกล่าวนี้มีรายงานนะครับในหะดีษของท่านอิหม่ามบุคอรีนะครับจากท่านอานัสรอฎิยัลลอฮุอันได้รายงานนะครับเป็นหะดีษอิสเราะห์นะครับซึ่งมีเนื้อหาตอนหนึ่งนะครับว่าวันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนาอิมะตุนไอนาฮุวะลายานามุกอลบุฮ ปรากฏว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับได้หลับนอนนะครับด้วยกับดวงตาทั้งสองของเขานะครับแต่ทว่าหัวใจของเขานั้นไม่ได้หลับนอนวะกาซาลิกันอัมบิยะและบรรดานบีทั้งหลายก็เช่นกันตานามุอะยุนูฮุมวะลาตานามุกุลูบุฮุมถึงแม้ดวงตาของพวกเขาเหล่านั้นจะหลับนะครับแต่หัวใจของพวกเขาเหล่านั้นไม่เคยหลับตามนี่คือคุณลักษณะอีกหนึ่งคุณลักษณะที่เป็นคุณลักษณะพิเศษเป็นคุณลักษณะเฉพาะนะครับที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้มอบให้กับเหล่าบรรดานบีได้มอบให้กับเหล่าบรรดารอซูลนั่นเอง ประการต่อมานะครับบรรดานบีบรรดารอซูลมีสิทธิ์ที่จะเลือกนะครับระหว่างโลกดุนยากับอาคิเราะห์ในขณะที่ถึงเวลาที่เขาเหล่านั้นจะเสียชีวิตนะครับหมายถึงนบีนะครับมีสิทธิ์เลือกได้นะครับว่า ในขณะที่ มาลาอิกะฮ์จะมากระชากวิญญาณนะครับสามารถเลือกได้ว่าตนนั้นจะมีชีวิตอยู่ต่อนะครับหรือต้องการที่จะจบชีวิตลงนะครับซึ่งมีรายงานนะครับในซอฮีฮ์ของท่านอิหม่ามบุคอรีจากท่านหญิงไอชะห์นะครับซึ่งนางนั้นได้กล่าวว่าฉันได้ยินท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวนะครับว่ามามินนบียินยัมรอดูอิลลาคุยรบัยนัดดุนยาวัลอาคิเราะห์ไม่มีนบีคนใดเมื่อได้ป่วยลงนะครับหรือบรรดานักวิชาการบอกว่าใกล้ที่จะเสียชีวิตนอกจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้เขาเหล่านั้นได้ทำการเลือกระหว่างดุนยาและอาคิเราะห์นั่นเองนี่ก็คืออีกหนึ่งคุณลักษณะพิเศษนะครับของการเป็นนบี ประการต่อมานะครับ บรรดานบีและบรรดารอซูลจะถูกฝังณสถานที่ที่พวกเขาเหล่านั้นได้ทำการจบชีวิตลงซึ่งแตกต่างจากเรานะครับเรานั้นจะถูกฝังในสถานที่เฉพาะนะครับในกูโบสนะครับในสุสานนะครับผมแต่นบีนะครับจะถูกฝังในสถานที่ที่พวกเขาเหล่านั้นได้จบชีวิตลงเช่นที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับได้เสียชีวิตลงณบ้านของท่านนะครับท่านนั้นก็ณปัจจุบันนะครับร่างของท่านนั้นก็ถูกฝังอยู่ที่บ้านของท่านแต่ปัจจุบันนี้นะครับ มัสยิดนบีเองนะครับ ได้ทำการต่อเติมได้ทำการขยายจนกินพื้นที่บ้านของท่านนั่นจึงเป็นเหตุผลนะครับว่ากูโบสของท่านอยู่ในมัสยิดนะครับอันเนื่องมาจากนบีท่านใดนะครับจบชีวิตลงก็ไม่สามารถที่จะเคลื่อนย้ายมายัดได้นะครับจะต้องถูกฝังณตรงนั้นนะครับซึ่งสิ่งดังกล่าวนี้นะครับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวนะครับว่ามามิน ท่านนบีนะครับได้กล่าวนะครับว่าไลยุกบารอนบียุนอิลลาไฮซุตะมูลนบีคนหนึ่งคนใดจะไม่ถูกฝังลงนอกจากในสถานที่ที่เขานั้นได้เสียชีวิตลง ประการต่อมาครับพี่น้อง ร่างกายนะครับของบรรดานบีและบรรดารอซูลจะไม่ถูกดินกัดกร่อนนะครับเหมือนกับพวกเรานะครับซึ่งของพวกเรานะครับหรือของบุคคลอันเป็นที่รักของพวกเรานะครับเมื่อได้ถูกฝังนะครับไม่นานนะครับร่างกายของพวกเราก็จะย่อยสลายลงก็จะเน่าลงนะครับเหลือไว้เพียงแค่กระดูกนะครับหรือแม้กระดูกบางส่วนนะครับก็ถูกย่อยสลายไปนะครับซึ่ง สิ่งดังกล่าวนี้นะครับเป็นความแตกต่างระหว่างร่างนะครับของมนุษย์ธรรมดากับร่างของ รอซูลนะครับซึ่งท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับได้กล่าวว่า อินนัลลอฮะฮัรรมะอะลัลอัรฎอันตะกุละอัจซาดัล อัมบิยะ คือพี่น้องครับหะดีษบทนี้นะครับเป็น หะดีษที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับได้ทำการสั่งใช้นะครับว่าฟะอักซิรูอะลัยยะมินัสศอลาติฟี นะครับว่า พวกท่านนั้นจงทำการศอลาวาตให้กับฉันนะครับ ฟะอินนะศอลาตะกุมอะลัยยะมะรูดะตุนเพราะแท้จริงการศอลาวาตนะครับ พวกท่านทั้งหลายจงทำการศอลาวาตให้กับฉันนะครับในวันศุกร์นี้เพราะแท้จริงการศอลาวาตของพวกท่านที่มีต่อฉันนั้นมันจะถูกนำเสนอต่อฉันกอลูบรรดาซอฮาบะห์ครับเกิดความสงสัยจึงได้ถามท่านนบีว่ายารอซูลุลลอฮ์โอ้ท่านนบีเอ๋ยวะไกฟะตุอรดุศอลาตุนา อะลัยกะวะกอดอาริมตะ นะครับ เราบรรดาซอฮาบะห์นะครับได้ถามนะครับว่าโอ้ท่านนบีเอ๋ย การศอลาวาตของเรามันจะถูกนำเสนอแก่ท่านได้อย่างไรในขณะที่ท่านนั้นได้สูญสลายไปกับดินเสียแล้วก็ละท่านนบีนั้นได้กล่าวนะครับว่าอินนัลลอฮะฮัรรมะอะลันอัรอันตะกุละอัจซาดันอัมบิยะแท้จริงนะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์นั้นจะทรงห้ามแผ่นดินไม่ให้ทำการกลืนกินร่างของเหล่าบรรดานบีนั่นเองนี่คืออีกหนึ่งคุณลักษณะเฉพาะนะครับที่ เหล่าบรรดานบีเหล่าบรรดารอซูลนั้นได้รับนะครับดังนั้นพี่น้องครับ วันนี้นะครับใครอยากที่จะทำการศอลาวาตกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจากหะดีษดังกล่าวนี้นะครับไม่จำเป็นนะครับที่จะต้องฝากบุคคลผู้ที่เดินทางไปนครมะดีนะห์ทำการฝากสลามทำการกล่าวศอลาวาตต่อท่านเพราะเรานั้นนะครับสามารถกล่าวศอลาวาตกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ไม่ว่าเรานั้นจะอยู่ที่ใดจะอยู่ณแผ่นดินไหนบนโลกดุนยานี้ก็ตามเพราะสิ่งดังกล่าวนี้นะครับมันจะถูกนำเสนอกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ประการต่อมานะครับพวกเขาเหล่านั้นจะมีชีวิตอยู่ในหลุมฝังศพและทำการละหมาดในนั้นนี่คืออีกหนึ่งคุณลักษณะเฉพาะของการเป็นนบีนั่นเอง ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ตรัสนะครับว่าอันนันอัมบิยะอะฮยาอุนฟีกุบูริฮิมยุศ็อลลูนบรรดานบีนั้นพวกเขาเหล่านั้นจะมีชีวิตอยู่ในหลุมฝังศพนะครับของพวกเขาและพวกเขานั้นจะทำการละหมาดนั่นเองดังนั้นครับพี่น้องในเรื่องราวดังกล่าวนี้นะครับจำเป็นอย่างยิ่งที่เรานั้นจะต้องอีหม่านศรัทธานะครับจะต้องอีหม่านศรัทธาจนกระทั่งเรียกได้ว่าปราศจากซึ่งความเคลือบแคลงความสงสัยนะครับดังนั้นครับพี่น้องสำหรับการบรรยายนะครับในเทปดังกล่าวนี้คงจะต้องกล่าวจบลงเพียงเท่านี้นะครับวะบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา สื่อบริการสาธารณะ สื่อที่ไม่มีโฆษณา